ข้อที่ 3 กำหนดให้ f(x) เท่ากับ รูท4บวก x ลบ2ส่วน x แล้วจงหาคำตอบลิมิต f(x) ที่ x เข้าใกล้0ดังนั้นเราจะแทน0เข้าไปในสมการจะได้รูท4บวก0ลบ2ส่วน0เท่ากับรูท4ลบ2ส่วน0ถอดรูทจะเหลือ2ลบ2ส่วน0เท่ากับ0ส่วน0เราจึงต้องหาต่อโดยวิธีคอนจูเกต ก็จะได้เป็นรูท4บวก x ลบ2คูณอยู่กับรูท4บวก x บวก2ส่วน x คูณกับรูท4บวก x บวก2ก็จะเหลือเป็น x ส่วน x คูณรูท4บวก x บวก2เท่ากับ1ส่วนรูท4บวก x บวก2ดังนั้นจึงเป็น1ส่วนรูท4บวก0บวก2ถอดรากออกมาจะเหลือ2บวก2คำตอบข้อนี้จึงเท่ากับ1ส่วน4ค่ะ